พืชตัวต่อไปใน mod Fusion นะครับเจ้าแมวน้ำร่าง Super มีด่านของเขาเองด้วยนะฮะด่านยังไม่ได้เล่นนะครับแต่ว่ากดปลดล็อกพืชก็เลยผ่านแล้วนะฮะขึ้นว่าผ่านแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นนะครับ มาลองดูซิ ต้องรวมไหม ไม่ให้พืชมา ด่านนี้ใช้องค์หญิงไม่ได้นะครับ น่าจะต้องแกะสูตรเองนะฮะอันนี้ด่าน Super ใช้อันนี้ได้ Walnut Sunflower Chomper มีตัวบินไหมไม่มีตัวบินแต่มีรถก็ต้องเอาอันนี้มาเจาะยาง แล้วก็มีตัว ผีดิบบินมาก็ใช้แตงโมกับอันนี้ เจ้าแมวน้ำร่าง Super เขาคือแมวน้ำ แมวน้ำที่ไม่ได้อยู่บนน้ำ แต่อยู่บนขนแมวที่เป็นเหมือนลัง เขานอนอยู่อย่างนิ่งๆตาจับจ้องศัตรู ไม่รู้ว่าศัตรูจะมาเมื่อไหร่ เขาก็ยิงเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะ โอ้โหอันเดียวเลยเหรอ โอ้โห มาเป็นแถว โอ้ไม่ต้องวางเพิ่มแล้วมั้ง เขายิงได้ทุกแถวฮะ รถมารถอันนี้ไปรถ เจาะยางก่อน โอเค ระเบิดซะ เอาอย่างนั้นเราฟาร์มเงินก่อนฮะ อันนี้ตัวสามง่าม โอ้โหดู HP แป๊บหนึ่ง เลือด300เลือดน้อย มาแล้วครับมาแล้วครับ เหล่าตัวกระโดด โอ้ยเนี่ยตัวกระโดดคือแบบเข้ามาไกลมากเลยอะ จะไกลไปไหน โอ้วางไม่ทันเขา <laughs> ทำไมซอมบี้มันยากขึ้นแฮะ อัปเดตนี้ ไม่มีอันนี้แล้วนะเครื่องตัดหญ้านะระวังอันนี้ทับไปเลย ตัวโคลนช้าจังเลยอะ ตัวโคลนโดน nerf อะ เอาเลยเอาเลยสู้เลยสู้เลยสู้เลย รถอันนี้ไปโอ้วางผิดช่อง เติมปุ๋ยไป ข้างบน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 ช้อม กันไว้ เอาแตงโมมาดีกว่าครับโอ้ยมาอีกแล้ว ไม่ทันละมั้งไม่ทันแล้วครับโอ้โอ้ทันไหมทันไหมข้างหลังหลังหลังเอ้ยยังทันอยู่โอ้โห ไมเคิลนี่คือแบบวิ่งมาไกลมากเอาอีกแล้ว4 wave 4 wave ถูไถไปก่อน โอ้ตังไม่มี <laughs> ซอมบี้อย่างเยอะ ชอมเปอร์ ข้างล่างข้างล่างด้วยดูไม่ทันแฮะ ข้างล่างมาอีกกันไว้ก่อนอ๋อรถ อ๋ออันนี้ไป โอเค โอ้แมวน้ำโดนเรือดำน้ำชนโอ้โหโอ้โหโอ้โห อีกหนึ่ง wave อีกหนึ่ง wave ทนเอาหน่อยทนเอาหน่อย <laughs> โอเค ตัวโคลนมาเร็วโคลนมา เดี๋ยว รถ โอ้ยข้างล่าง โอ้ เราจะได้แมวน้ำร่าง Super ไปใช้แต่ว่ารวมยังไงไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันให้ผ่านไปก่อน ให้มันผ่านไปก่อน เรือดำน้ำเพียบเลย โอเคระเบิดไป ยังไม่ถึงเว็บสุดท้ายตัวยิงก็มาไมเคิลก็มาอีก ข้างล่างดีมาก โอ้จริงๆต้องวางที่น้ำฮะ จะได้ไม่โดนยิง โอ้ โหแล้วมาแบบฟุตมาเลยอะฟลุปมาเดียวทีเดียวเลยแบบฟลุปมาเลยครับผม โอ้ข้างล่างครับข้างล่างครับแมวน้ำ โอ้ ทันไหมไหวไหม ชอมเปอร์โอ้ตังไม่มี เอ้ยยิงข้างบนสิ <laughs> เก่งมากเลยเดินถอยหลัง <laughs> เหนื่อยจริงเหนื่อยจัง หรือว่าตัวยิงไม่ต้องวางแล้วเพราะว่าไม่ได้ช่วย เราทำเกราะดีกว่า ไม่ต้องไปเสียเวลากับตัวยิงเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน ใช่ไหมเพราะว่าตัวยิงคือไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่มังกรได้ไหมมังกรเชอรี่ ลองดูสิ น่าจะได้น่าจะได้ โอเคได้ มังกรชอมเปอร์ มังกรชอมเปอร์มารอบนี้ จะทำให้เราอุ่นใจได้ไหมเนี่ยมากันแบบ ฟีดหน่อย โอเค อันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้ ผิดวางผิด <laughs> ผิดแผน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผิดแผน เราเอาอันนี้มาด้วยทอนัทมาด้วยเพราะว่าเราต้องการทำเป็น obsidian ได้ ถ้าทำทันนะ ตัวห้อยตัวมาได้ยังไง ตอนแรกไม่มี น่ะ อันนี้แล้วก็เชอรี่ โอ้โหยังผ่านมาได้อีกเหรออ๋อเดี๋ยวนะมังกรเราหายไปตัวหนึ่ง โอ้ ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลย โอ้โหมังกรคือแบบ จากมังกรเก่งๆมังกรเริ่มไม่ไหวแล้วฮะมังกรเริ่มพังแล้ว มันต้องเป็น obsidian เท่านั้นมังกรก็ผ่านมาได้ครับ โอเคเอาใหม่ นี่ปุ๋ยใส่วอลนัทกลายเป็นทอนัทแล้วก็น้ำแข็ง รวมอีกตัวหนึ่งก็ โอ้ เหลืออีกช่องหนึ่งข้างล่าง โคลนมา พอจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะ อันนี้ก็เป็นมังกรไปแล้วกันข้างหลัง อันนี้ก็วางตัวยิงไป เดี๋ยวเราโคลนตัวยิง ปัญหาคือแมวน้ำผสมยังไง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราผ่านไปได้ด้วยเหรอ ผ่านไปได้ยังไงอะ ทำไมกระโดดข้ามผ่านได้เมื่อกี้ มันต้องผ่านไม่ได้สิ มันต้องสูตรนี้ครับ หลักสูตรนี้เท่านั้น ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวเป็น obsidian อันนี้ระเบิดไป ระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อนระเบิดพริก โอ้กระโดดข้าม ฟีดก่อน โอ้โหระเบิดพืชหมดเลยอะ เนี่ยน่าเบื่อมากตัวกระโดดกระโดดฟึบฟึบ เนี่ยข้ามมาอีกแล้ว ข้ามมาอีกแล้วไมเคิล ใช้สิทธิ์อะไรถึงกระโดดข้ามมาได้ ข้างล่างด้วยเดี๋ยวพลิกไป อย่างน้อยต้อง2ชั้นเหรอ <laughs> เอาบันได ใครวางบันไดไว้เดี๋ยว โอ้ยระเบิด บันไดพังไปซะ ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้ นะ ใจเย็นๆไว้ ตัวกระโดดข้ามไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระโดดข้ามไป ก็เอาน้ำแข็งไปเดี๋ยวรออันนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น พริก แล้วก็ข้างล่างอีกตัวหนึ่งฮะ โคลนมาอีกตัวหนึ่ง บันไดอีกแล้ว ระเบิดได้ไหมเชอรี่ได้ครับ มันมีพวกบันไดอยู่ ตัวยิงข้างหลังก็ยิงไป เราวางมังกรไว้ มังกรมังกรมังกร มังกรชอมเปอร์บันไดอีกแล้ว บันไดออก มาอยู่ตรงนี้ อันนี้แล้วก็เชอรี่ ต้องสองชั้นอย่างน้อย สองชั้นเป็นอย่างน้อย เพื่อความชัวร์ รถระเบิดไป โอ้มังกรพังเร็วมากเลยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมังกร ตรงนี้บนน้ำด้วย เดี๋ยวต่อไปจะโคลนอันนี้แล้วนะฮะตัวยิง ต้องโคลนตัวยิงบ้างแล้ว โอ้โหข้างล่างจะพังแล้วฮะชอมเปอร์ มังกรกินไปเลย กระโดดข้ามอีกแล้วงับไปเลย เก่งจริงๆตัวกระโดดข้ามเนี่ย เร็วเร็วเร็วตัวโคลนตัวโคลน ยางรถ ชอมเปอร์วางไว้เยอะๆเลยฮะ กันเหนียวกระโดดข้ามมา ยางรถ ชอมเปอร์ชอมเปอร์กันไว้ <laughs> เป็นไงล่ะพวกนาย เป็นไงล่ะกระโดดข้ามมาก็มี chomper อยู่ไม่ต้องกลัว มังกรสักแถวก็ได้นะตอนนี้ มังกรสักแถวหนึ่ง พวกความหนาแน่น เป็นไงล่ะ เจ้าแมวก็ยิงไปเลยโคลนมา โคลนมาเจ้าแมวดีมาก เอาละฮะนี่แหละครับนี่คือของจริงฮะ นี่แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง รอบนี้ยังไงก็ผ่าน ผ่านแน่นอน มังกรมาอีก ระเบิดระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม มังกรเราเยอะมังกรเราเยอะ ไม่ต้องห่วง กระโดดมาอีกแล้วเหรอโดนงับไป มันมีหนามต้องใช้หนาม obsidian อะ ต้องทำเป็นหนาม obsidian ถึงจะ ไม่พังนะฮะอันนี้มันพังง่าย มังกรมาข้างล่างหน่อย เผื่อไว้ ข้างบนน่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวสุดท้ายยังเวสุดท้ายแล้ว เวสุดท้ายแล้ว ต้องมี obsidian ครับไม่มีไม่ได้เลยฮะ โอ้ยกว่าจะได้ <laughs> เอาสิรถ ตัวสุดท้ายจัดการไปเลยเอาพลิกไปเรียบร้อยครับผม ต่อไปนะครับ รวมยังไงตัวนี้ มันรวมได้ไหม กลับมาที่ด่านเขาแล้วกัน <laughs> ไปดูมาแล้ววิธีรวม เราต้องใช้ตัวนี้ครับเจ้าแมวน้ำปกติแล้วก็แมวน้ำที่เป็น เจ้าแมวน้ำตัวกระโดดทับนะฮะอันนี้คือต้องไปปลดล็อกมาก่อนนะแมวน้ำกระโดดทับกับแมวน้ำปกติรวมร่างกัน เราใช้ตัวนี้วางก่อนเพราะว่าต้องใช้ตัวนี้วางก่อนเพราะว่าแมวน้ำปกติวางบนพื้นไม่ได้แล้วก็ตัวแมวน้ำมาวาง แค่นี้ <laughs> ทะลุศูนย์แต่เมื่อกี้รวมร่างกันง่ายกว่า แป๊บเดียว รอตัวโคลนนานนาน damage ก็น่าจะแรงแล้วก็ยิงเยอะด้วยนะฮะ รวมร่างกันไป ได้แล้ว4ตัวแป๊บเดียว เสียดายมาก ยิงได้ทุกทิศทุกทางรอบด้าน มีตัวดำน้ำด้วยเหรอเมื่อกี้ไม่เห็นมีตัวดึงด้วยครับ แต่ตัวดำน้ำเรายิงไม่ได้อยู่ในน้ำต้องรอขึ้นมา อ่ะโอเคประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ